รับไว้เถอะนะ แม่คนนี้อยากให้ลูกสาวของแม่ สวยที่สุด
หนูตื่นเต้นจนมือเย็นไปเบิดแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆอย่าตื่นเต้น คือซะว่าเฮาเล่นอยู่หน้าตลาดหน้าบ้าน
แต่ว่าอยู่ตลาดมันไม่ได้ออกทีวีแบบนี้เด้
พลอยขอออกไปสูดอากาศแป๊บนึงเด้อ
นั่งอยู่ซื่อๆเดี๋ยวสิบ่งามเด้
ตื่นเต้นเหรอพลอย
ค่ะคุณพัชรา พลอยไม่คิดว่างานจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ฉันเชื่อว่าพลอยทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าพลอยคิดว่าการที่คนเยอะแล้วทำให้รู้สึกประหม่า ก็ลองหาจุดจุดหนึ่งที่มองแล้วสบายใจแล้วโฟกัสไปที่จุดจุดนั้น มันก็ทำให้เรามีสมาธิขึ้น
ขอบคุณค่ะ พลอยรู้แล้วค่ะว่าจะโฟกัสที่จุดไหนดี
วันนี้พลอยสวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ คุณพัชราก็สวยเหมือนกันค่ะ
แม่จะใส่สร้อยเส้นนี้เอาไว้ จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่ได้เจอพลอย แล้วแม่ จะเป็นคนใส่สร้อยเส้นนี้ให้พลอยเอง
คุณพัชราใส่สร้อยให้พลอยทำไมคะ
ฉันให้พลอยจ้ะ
โห ของมีค่าแบบนี้พลอยรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ฉันเคยบอกพลอยแล้วไง ว่าให้คิดว่าฉันน่ะ เป็นแม่ของพลอยอีกคน แล้วแม่คนนี้ ก็อยากให้ลูกสาวของแม่ สวยที่สุด รับไว้เถอะนะ
ขอบคุณนะคะคุณพัชรา พลอยจะเก็บรักษาสร้อยเส้นนี้ไว้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ น้องพลอยคะ ไป standby หลังเวทีได้แล้วค่ะ ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพลอยขอตัวก่อนนะคะ
พัด
อ๋อ ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณให้สร้อยน้องพลอยไปใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ พัดเป็นคนถอดสร้อยให้พลอยไปเองค่ะ เห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเขา แล้วเขาก็สวยมากๆ ถ้าใส่เครื่องประดับอีกนิด ก็ต้องสวยมากขึ้นนะคะ พัดก็เลยให้เขายืมไปนะคะ
อ๋อ ดูคุณจะเอ็นดูน้องพลอยมากเลยนะ ถึงกับให้สร้อยเส้นรักให้เขายืมใส่เลย
ค่ะ แล้ว ภูเขามาถึงหรือยังคะ
อ๋อ ให้วิโรจน์ไปรับอยู่ เดี๋ยวก็คงจะถึงละ
ถ้าอย่างนั้น เราเข้าไปในงานกันดีกว่าค่ะ
จะไปเป็นคนนั้น คนที่มันได้ดี
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
ทุกวินาทียังสู้ยังทนยังทำทุกอย่าง จะไม่ยอมแพ้เพื่อตัวฉันเองและคนข้างหลัง ต้องหกต้องล้มกี่ครั้ง ถึงจะได้ดี